ຊື່อะไรກໍ
ນິມ.
ເຈົ້າດິ
ມິນ.
ໂອ້ ພ້ອມກັນຢູ່ເນາະ. ຫາບຄົນລະເບື້ອງ ເຈົ້າເພິ່ນເບື້ອງຊ້າຍ ຄົນເພິ່ນເບື້ອງຂວາເນາະ ສະເພາະມັນຈະງັດກັນ. ວ່າຊິຊວນຜູ້ສາວໄປຊ້ອນກຸ້ງວ່າ ໃຫ້ໂປະເນາະ.
ໂອ້ ດັງ
ໄປນະ ໃຫ້ເຍຍບ້ານນະແຊງເດີ.
ດັງໄປກຶມຕົວເອ ກຶມຕົວຕະເດີດັງ.
ໂອ້ ເຕີ ຄືບໍ່ໃຫ້ລູກມາຕັກ ອາກາຍໃໝ່ກ່ອນໃໝ່.
ຕໍ່ກາຍດັງເກັດໆ.
ໂອ້ ລູກຍັງນ້ອຍ. ທັກທາຍສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານນະ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ຊົນນະບົດຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ເຂີຍໂຕ້ຍພາທຸກຄົນມາເລາະທ່ຽວຊົມວິຖີຊີວິດຂອງຄົນຊົນເຜົ່າທຸກຄົນ. ກະຢູ່ບ້ານແສນ ບ່ອນທາງລຸ່ມພຸ້ນກະບ່ອນເຂົາຊາວບ້ານຕັກນ້ຳເມືອກິນ. ເຮົາຊິໄປເລາະເບິ່ງວ່າ ພາທຸກຄົນໄປຕອນຍາມຝົນນະ ເພາະວ່ານ້ຳຍັງຫຼາຍນະ. ແຕ່ຊ່ວງນີ້ນີ້ຕົກເດືອນ 3 ເດືອນ 4 ແລ້ວກະບໍ່ຮູ້ວ່ານ້ຳມັນຊິຍັງບໍ່ ເຮົາຊິໄປເລາະເບິ່ງນະ. ເພາະວ່າບ້ານບ່ອນຂ້ອຍເອົາເມຍຫັ້ນນະ ຍາມນີ້ນີ້ຖືວ່າຂາດເຂີນແຮງແລ້ວນ້ຳນະທຸກຄົນ. ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ບ້ານແສນນີ້ຍັງຫຼາຍບໍ່. ເຮັດຫຍັງນາງ? ຫາຫຍັງ? ເອົາບອນນະ ເອົາບອນມາແກງ. ໂອ້ ເບິ່ງຫັ້ນນະນາງ ເບິ່ງ ເບິ່ງແດ່. ໂອ້ ບອນທຸກຄົນ. ເອົາບອນມາອອມ ມາແລ້ວພຸ້ນ. ໄປໃຊ້ຖືເຫຼັກນີ້
ໄປເອົານ້ຳ
ໄປເອົານ້ຳຄືຖືເຫຼັກນະໄປ. ເດ້ນະ ຕາກນະ ໄປເຮັດຫຍັງ? ຫ້າມນ້ຳ ຫ້າມເອົາ. ບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳບໍ່? ມາອາບນ້ຳຢູ່ນີ້ບໍ່? ນ້ຳແຫ້ງເລີຍທຸກຄົນ ນີ້. ຄືບໍ່ຫ້າມເອົາ ບໍ່? ຄືບໍ່ຫ້າມ? ໃສ່ກະຕຸກຫ້າມເອົານະ. ນີ້ເຮັດແບບເຂົານີ້ ນີ້ ຫ້າມແບບນີ້.
ບໍ່ໄຫວອີໜໍ່ ຕະກອຍໜໍ່ປູດ
ຢ່າໄປເຮັດຫຍັງຫຼາຍແທ້.
ຢາກກິນ
ມາ ຄ່ອຍແບກ ຄ່ອຍແບກໃຫ້ມາ.
ມາລະເກີຍເຢະລະ.
ยอกโชงโตอัน
เพื่อนเดียวมันบอกเจ้าสามคนนี่ คนเพื่อนเดียวมันเจ้าสามคนนี่
บ่สองคนนี่แกเอ็ดเวียกอ่ะ นำค่อย
เฮ็ดอยู่ใช้
เอาผัวแล้ว
เฮ็ดอยู่ใช้
ยายค่อย
เฮ็ดให้บ่ไปเฮ็ดให้น้ำเจ้า
แม่น
อยู่ใช้เขาทำบ้านไหน
ตาเลย
ข่อยบัตรยง
โอ้ผู้ชาวบ้านตะยงทุกคนเฉพาะจะงาม
ค่อยกับบ้านตะยงคือกันแต่ค่อยเอาผัวอยู่บ้านแซ่
ได้ลูกกี่คนแล้ว
หนึ่งแล้ว
โอ้ได้ปีนึงเลยเนาะ
แม่น
รถไม่ดีจังเป็นทะเล
ลมได้ลมได้ลมได้ ไปไหวไร
จากกระซอยแล้วแม่นำผู้สาวมัน
อาจจะจับกองคอย อาจจะจับกองคอย มาคอยหามา
เอาละ จัดการกันเดียว
เจ้าเบาแล้วเจ้าเบานี่
ขอบใจเอาละ อะไรกันเด้อมันเลยอ่ะ
โอ้บ้านนี้จะไปตำลังมานี่
เอาละเอาปากนั่งละ
ไม่ปอด
อย่ามัน
คือบ่เห็นเด้ ยังบ่ฮอดได้ยังใกล้ได้ เอาละปากไม่ไทยแล้วนะ
รถเอานะ
อย่า
เอาอีกบ่
มาเว้ย
ไทยจริง
มามันทันไปแน่ มีลมผู้ชาย
ผู้สาวเทา
พยายามมีผู้นึงนะ เจ้าหันหนากว่าคอย
ปอดเจอข้างหลัง
หาคนละเบื้องจะเป็นเบื้องซ้ายคนเป็นเบื้องขวาเนาะเฉพาะมันจะงัดกัน
กะกับบางกับใจมันละเอา
ไปตายอีเนาะ
ว่าสั่งกินนักมันมัน
อยู่จังมือจังอยู่ที่ไหน อยู่จังมือ เจ้าสิอยู่นี่นะ
จะหลับหรือไทยก็ไทย
หลังนี้บ่
ๆจุดตักเลิกละ
ตำเชาได้
คลิปไหลเป็นร้อยหาย
อึบโอ้
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ ว้าหนักอันนี้ก็บ่แห้ง เห็นอยู่บ่วังกินนี่บ่ เอ้า ชงขึ้นได้นี่นะ
ไอ้ ตังเนาะ
มาดูไปตักอีกดู ไปตักอีก
ว่าเป็นแรง
อาบหรือว่าน้ำไปอาบน้ำไป ยังว่าอาบน้ำเมื่อเช้านี่ โอ้ที่เจ้าอาบน้ำอยู่นี่บ่
แม่
เออเขามีน้ำช้างนะทุกคน โอ้นี่บ่ลูกเจ้านะผู้หญิงกับผู้ชายนี่
แม่ผู้ชาย
ผู้ชาย
ขี้ลายเนาะ
ได้จักเดือนเลย ได้จักเดือนแล้วนะ
ว่าตอนนี้ ผู้ชาย หก
<laughs> 6 เดือน
4 เดือนแล้วนี่
หากันได้4 เดือน
คุณไปใส่อ่ะ4 เดือน
โอ้เจ้าตอนค่อยมาท้ายตอนเอาพื้นลงรถนะ
แม่น
ตอนนี้ยังบ่ทันได้ลูกเนาะ
ยัง
โอ้ มาท้ายเราทีนึงเลยทุกคนตอนเรา ไปเอาพื้นกับผัวแล้วนะ อย่าไปใช้ดินะ ไปรูปไปอาบน้ำนะไปอาบน้ำอยู่เช่พุ่น
บ่ไหวยังไปอาบน้ำอยู่สิบ่ไหวยัง
ฮะ ใช้รถรถซิงลงไปใส่เลยนี่
บ่มีรถ
ขี่รถนี่
สิ่งขับบ่เป็น
ผัวได้ชา ทางให้อยู่ใช้ปีนี้นะ เฮ็ดให้อยู่ผู้อื่นบ่ เขามาเฮ็ดให้น้ำเจ้านี่นะ
เออ ทางให้
หลาน
เม่น
โอ้เอ้ยเจ้า โอ้ไม่
เอ็ดก็เรื่องของเรา
เล่นเลยจ้ะ แต่มวนไม่
เอ้ย ทึบ
เอ้ยมาช้องนี่เอ้ยเจ้ามาช้อง
ฮะ
เอ้ยเจ้ามาช้อง
อันตอนยายแม่บาระแม่นยายคอย
เท่า
ไอ้ไอ้
มื้อแรกค่อยมาลิ้นเด้อ เด้อ
ไปโดยบุบิด
โดย
เจ้านอนอยู่นี่บ่ นอนอยู่เฮือนนี่บ่หรือไปนอนอยู่ไส
ไปนอนอยู่
ขึ้นว่าไปนอนน้ำผู้สาวอยู่บ้านนี่บ่บ่ ชาวบ้านนี่เขานอนเฮือนนำกันบ่
บ่
โอ้
ไปนอนแบบเบื่อมันตุน้ำมาหมด มาเบื่อ
ชื่ออะไรก็เจ้านะ
เสือสร้าง
ชื่ออะไร ฮะ ชื่อหยัง
มิน เสือมิน
แม่นบ่ค่อยไปถามหาเราบ่เห็นนะมื้อหน้าอะไร ค่อยหาก็มาว่านนี่บ้านตะยงน่ะค่อยไปเมื่อวานนี่
คิดแล้ว
พวกอะไรฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
พวกอะไรฮ้อนเนาะทุกคน
เมื่อยแห้งไปเอาน้ำหัน
ก็คุยอะไรเมื่อย อยากกลางเมื่อย
ชื่ออะไรก็
นิ่ม
เออเจ้าดิ
มิน
โอ้คล้องกันเยอะเนาะ พูดนั้นได้ฉาเจ้าได้ฉา
หลัง แล้วเสือ
โอ้บ่แม่นบ่แม่นด้วยน้องกันเนาะฉากับชื่อไปทางไปทางลาว
เคยมาก
ไปบ้านหลัง
เจอ เอหักเหรอ
<laughs> พุ่นห้ามน้ำขึ้นเถิดเลยทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งบอลเขาอาบน้ำตักน้ำนะทุกคนนะอยู่ลุ่มพนบอลเขาลงไปกินนี่แหละ <coughs> กะมา อาบน้ำมาชกน้ำผู้ชาว อาบน้ำชกผู้ชาวเพราะเขานัก พุ่น ชาวบ้านกำลังไปตักนะ กะบ่สบายเลยทุกคนเจ็บคออยู่บ้านนี่บรรยากาศดีชดทุกคน คัก เป็นบ้านที่ว่าสูงยามฝนนี่ถือว่า สะอาดดีบ่ได้เปื้อได้เปื้อนนะบ่เป็นโบกเป็นตุ่มนะอยู่นี่นะ อันนี้ห้องน้ำ โครงการห้องน้ำกำลังมานะทุกคนนะ โครงการเพิ่นกำลังจ่ายท่อจ่ายหยังมาเอาสังกะสีให้เอาซีมังให้แต่ว่าเฮ็ดเอง ต่อไปนี้เขตชนบทของเฮาก็จะมีวิทย์ท้ายนะทุกคน แต่ว่ายังขาดน้ำ ยังบ่มีน้ำ โอ้โอ้เบิ่งนะชาวบ้านทางให้ได้ พุ่นเราป้าพาโฮยพุ่น ชาวบ้านทางให้ได้ พุ่นทุกคน ถ้าว่ามาตอน เดือน11เดือน12นี่ก็จะมีข้าวชุกเหลืองเต็มอยู่แล้วแถวนี้ ที่เราเห็นเขาเฮ็ดเป็นห้างแล้วมันเขาเฮ็ดริมได้ทุกคนนะตัวนี้นะ เขาเฮ็ดจำผีเขาเฮ็ดได้ จำผีเขาแก้ผีเวลาเขาเจ็บเขาไข้ได้ อันนี้เขาเรียกว่าแก้ผีป่านะเขาจะมาจำอยู่ป่าพี่ เขาจะเฮ็ดห้างไว้แบบนี้ เจ็บไข้แล้วก็เพิ่นไปมุกไปหม้อก็ตามความเชื่อตามความเชื่อต่อ ท้องถิ่นของเขานั่นแหละทุกคน เขาก็ว่ามีหมอมีอย่างทวงว่าอยู่หันอยู่นี่เขาก็มาแก้นะ อาจจะเป็น แบหรือหมูสำนี้ถ้าว่าเป็นงูเนี่ยเขาจะเฮ็ดใหญ่กว่านี้นะทุกคนหางตัวนี้จะใหญ่กว่านี้หางตัวนี้ โอ้ น้ำของเขานี่แห้งเลยนะทุกคนนะ บ่คือเฮามาตอน เดือน11เดือน12ค่อยเคยพาทุกคนมาถ่ายในนี้นี่น้ำยังเต็มอยู่ทุกคนนี่ เต็มตัวนี้นี่ แต่ว่าตัวนี้นี่น้ำแห้งเนาะ เพราะว่าอยู่เทิงพุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นเขาถางให้เลยนะทุกคนแต่ก่อนนี่เขาบ่มีไผถางบ่มีไผตองป้านี่ น้ำตัวนี้มันจะ บ่แห้งเลยตลอดแล้งตลอดฝนมันจะหลายกว่านี้นะตัวนี้ก็ บ่แห้งบ่แห้งก็แต่ว่าน้อยอีหลีแหละซ้ำว่าแห้งเลยทุกคนพอแต่ได้กิน นะ จะบ่เต็มแต่ก็บ่เคยขาดจากเทื่อได้ตัวนี้ฝนเต็มได้นี่เต็ม บอนเขาใช้ซีมังนี่เขาใช้ซีมังก่อไว้ กันไว้ในนี้ ปลาแต่มังน้ำเต้านี่ชะอค่อยชะออนมังน้ำเต้านี่ทุกคนเฮ็ดชนเผ่านี่
มามุน
เบิ่งนี่เบิ่งนี่นะ มดนี่นะ
อันนี้หมดเอ้ย
มดเข้าเลย
เออจะคนหมดเอ้ย
เข้าแล้วฮะดิฮะ
จะถึงกึ ลักตาเลย
มันจะเข้ากินน้ำทิมช้า เอาไหม
ใจมันจะมาลุก
โอ้
เยอะเปียยากโอ้แม่กระจังจะดูเกา
เออมุดได้ มุดลายเลย ฮะนะ ป้าช้า
แห่วันมองไม่เห็น
มันแห้งแล้วเอาอยู่ใช้บันนี่น้ำนี่นะ บ่
เฮลางมันตะเป็นลาว ปรำปาต
โอ้พัดเอาดินชายเนาะพัดนะเนาะ
เจ็บปลาลูกไอ้ที่ทานแต่
นั่นทุกคนใช้ดินชาย
ป้า ป้าเลยว่า ไปเอ้ยฮาละ อาโตละ
น้ำจะบ่แห้งไปแล้วนะทุกคน นี่น้ำซ้ำนี้เนาะ
ในป้าจะหนาไม่ได้เอฟเนอร์หนาเอ้ยง่ายเด้อ เนี่ยตะเออหนา ไปกี่ลือเนอะ เออไอ้ง่ายไปไม่ได้ปเนอร์ทักเด้อ
เอาบอกระช่วง
ยายก็ได้กินข้าเอ้ยเดินทีนะ
แห้งแน่เนาะเดินชีนี่เนาะ
นางเอ้ยง่าย
ไปเอาอยู่ใช้บ้านนี่
ค่ะเด้อเนาะ
โอ้น้ำชีเลยบ้านนี้ได้
ง่ายเด้อกี่เต็ดพญา ยัดกุกเกะ
มาน้ำเต้านี่โคตรตงกอยู่คักขนาดนี้ปลาตัว
อ่ะชื่อเลย
คัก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 
น้ำเต้าเกิดบ่
น้ำเต้าจะบ่
คักอะไรได้
กระตุกนะเป็นกระตุกน้ำมันเครื่องแดงทุกคน
เอาลอง
แต่อายุอ่ะ
ลมได้ลมได้
ลมลมเลยใช่เลยละ
เอาลมได้เอา ไปไป
ไรอ่อนฮะ
นักบ่ หลายโลเติบได้หั่นน่ะเนาะ โอ้แต่เบิ่งเก่าคือสินักนะทุกคน โอ้เมื่อไร เมื่อไร กินจากมื้อน้ำนี่เอามือนี่ งวยชิตะเบือ งวยหน่อย โอ้มืออื่นมาตักอีก ไปตักตลอดนะบ่คือยามฝนคันยามฝนเลยงวยเด้อมาเนาะ อ๋อยามฝนนี่ น้ำฝนนะทุกคน กินน้ำฝนแต่ว่ายามนี้ก็ใช้กินน้ำห้วยน้ำห้วยแต่ว่าแห้งว่าเดือน5นี่ก็ถือว่าน้ำนี่บ่ยั่งแหละ อาจจะเป็นกินน้ำชี่แหละบัดนี้น้ำชี่แต่ว่ามันจะ เปื้อนหน่อยนึงนะทุกคน มันบ่คือน้ำห้วยนี่น้ำห้วยนี่พอมันเป็นน้ำพุน้ำผามาแต่ผู้พุ่นกะ กินเปื้อนๆจะบ่หลายน้ำชี่นี่โอ้ มันผ่านหลายบ้านหลายเมืองนะ แต่ว่าจำเป็นต้องได้กินนะ ถ้าบ่กินก็ สิกินอยู่ใช้ <laughs> ไปใช้เจ้าน่ะ บ่อยู่แล้ว
กินเต่าตะบ่
บ่อยู่แล้วบ่หมอโอ้ยาชูบควันตูดๆเนาะนี่เนาะ
เราไปไทย
<laughs> อยู่ใช้เฮือนเจ้านะ คือบ่ให้ลูกมาตักอากายใหม่ก้อนใหม่
ต่อกายดงเก็บ
โอ้ลูกยังน้อย คือว่าลูกใหญ่เลยให้ลูกมาตักบ่เนาะ ลูกยังบ่ใหญ่นะทุกคนถ้าใหญ่ก็ถ้าว่าลูกชายเขาจะบ่เฮ็ดนะ ตักน้ำนี่ตักน้ำหนึ่งเขาแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเขาเฮ็ดถ้าว่าลูกสาวลูกสาวใหญ่ มีลูกเพอลูกเพอเฮ็ดนะ ฮะ อันนี้คือวิถี ยามแลงของคนชนเผ่าเขต ชนบทนะ บางกำลังถากยางบงเนี่ยทุกคน โอ้ ช่วงนี้นี่ ยางบงเป็นราคาได้ช่วงนี้ได้โล6,000เดี๋ยวนี้นะ ไม้มันก็ไว้เฮ็ดฟืนนี่ กำลังเอามาไหม้นะตัวนี้นะ มือหนึ่งก็หมดมือแล้วนี่สิถากนี่ ถ้าว่าไฟจะได้ฟืนมันนี่ก็ สามารถมาเอาได้ถาก ยางบงออกแล้วก็ เจ้าของเอาไปขาย <laughs> ผู้รับจ้างถากได้แต่ไม้นี่เอามือเฮ็ดฟืนดังไฟเพราะว่าดังไฟลุกขนาดไม้นี่ บ่อนี้ยังมีน้ำบาดาลอยู่ชูบ ผู้ใดบ่ได้เจาะน้ำก็เอาตัวนี้มือได้ยังนั่นน่ะ พักยังนั่นน่ะ
เตะด่าง
มีกี่บันละดูมีอยากกี่มา
บัดเนี่ยก็
บันละดูมา
บัดละดู ผักขม ภาษาลาวเอิ้นผักขมบัดละดู
คม
ผักขม
คนกับผักขม ถ่ายเลยนะโอ้ยิ้มมึงก็
โอ้ยนะโอ้ย บ่เอาน้ำบ่เมื่อเลย
นะโอ้ยิ้มมึงก็อัตนาฮะ เดอะยิ้ม
ตักมากินบ่น้ำนี่ ตักมากินบ่น้ำนี่ ง่อยเด้อนายบ่ เออ เมื่อเห็นน้ำใช้นะทุกคนนะ เมื่อล้างถ้วยล้างบวง อาบน้ำอยู่นี่ บางคนกะ ชุดลายผู้ชายลงอาบอยู่ชีพเลยเนาะ เอามื่อเห็นอะไรกินพังนั่นน่ะ ต้มกินอ้อม
มันเป็นโรยหอมกับบันมาจ้าโอ้ เจ้าได้โนตาไทยยำเราเอ้ย
โอ้เมื่อแล้ว โอ้อยู่หลายคนเนาะ คือบ่ทางนำกัน น่าอยากโบกนะผู้เดียวเฮ็ดหลายคนนั่งอยู่ชื่อนี่นะ ເບິ່ງນະທຸກคนนะ ผู้ชายคือค่อยเว้าหลายๆในหลายๆวิดีโอแล้วทุกคนเบิ่งเขาจะนั่งเบิ่งอยู่ จะมีแต่ผู้หญิงนะเฮ็ดนะ ผู้ชายคือบ่ช่วยกัน
เอา ตอบเยาเหรอ
อ้าวตอบเยาเหรอเนี่ยกดๆนี่ละอังแก กิตอบเยาชั่วกี้เหรอ
ตอบภาษาบรูเลยเตะเรา เนาะ
ภาษาบรูเลยเตะช่าง
ตากแล้วทากแล้วนี่ก็มื้ออื่นบ่ได้ตากนี่นะเนาะ <laughs> จากมือนี่นะจากแฮงนี่นะ บ่
น้ำชีตะไงไก่ไปกิน
ตามเด็ด
อีกตามเดชเนาะคำมันเดชแห้งก็ชงมือชามือเนาะ
กันเด็ดแห้งก็แห้งไว้ เด็ดบ่ได้แห้ง
ด็อกเตอร์ประจำหมู่บ้านทุกคน อยู่เขตนี้ก็มีแต่เหล้านั่นแหละ เวลาเจ็บไข้เพิ่นนี่แหละ
มาได้ใช่
เฒ่าเลยอายุหลายปีแล้วเจ้าจักปีแล้วก็เจ้าน่ะ จักปีแล้วก็
โอ้ย
อุ้ยนะจักปี จื้ออยู่บ่
ได้ละ50 60
60ยังตาดีอยู่แล้วทุกคนเลย เวลาเราแทงชโลมเนี่ยโอ้กลางคืนเราก็เห็นเลย <laughs> ยังแจ้งอยู่ วางอยู่วางยาได้เรื่อง คนอยู่เขตนี้นี่พักชีเบื้องนี้ในช่วงหลายก็มีแต่เหล้านี่แหละ เวลาเจ็บไข้ ดีน้ำเหล้านี่แหละ <laughs> อย่าไปเช่นนะ ไปก่อน ไปนั่งไปเช้าก่อนอย่าเล่นนะโอ้ย ค่อยไล่ได้เล่นได้ อย่าไปใช้ แลกโอดได้ อย่าไปใช้บ่ถือถ้วยผู้ละอันนะ สิไปใช้ถือถ้วยผู้ละใบนะ
ตีประดับตะงานตะหนาว
โอ้ไปชงถ้วย เอายังเอามันกินเมื่อบ่ โอ้เอามันกิน เอาอย่างก็เอากุ้ง เอาถ้วยต่ำกันละแตกแล้ว
ตาเลียวข้าเลียว เบิ้ลมันก็ปั๊มเจนะ
โอ้จ้าไก่จ้าไม่บ่
แม่มา ยังจะบ่บุย
ก็ไปอันก็ไปไหน ห้ามคุยมังอเอ้ย ท้าดีกว่าสองคนนะนะ หยุดก่อน ໂອ້ ຍ່າງປະໝູ່ອີກ ຢູ່ໃສເຮືອນນະ ດຽວນີ້ໄກບໍ່? ຄືບໍ່ຂີ່ລົດບໍ່?
ຂັບລົດບໍ່ເປັນ.
ໂອ້ ເຈົ້າຂັບລົດບໍ່ໄດ້ເນາະ ເປັນແຕ່ຂີ່ ສອນເຂົາໄດ້. ໂອ້ ຜູ້ນີ້ເນາະ ເອົາໄປເອົາບອນກິນນີ້ນະ ເອົາຜັກມາແລ້ວເຍອະ ເຍອະອັນນັ້ນແຫຼະ. ຢ່າເຮັດກິນແລ້ວ ເອົາຜັກມາແລ້ວເຮັດອ້ອມບອນ. ໂອ້ ລົມໄດ້ ບໍ່ໄປອີກບໍ່ມື້ແລງນະ ສອນກຸ້ງນະ? ຄັນໄປຄ່ອຍໄປນຳໄດ໋. ຄັນໄປແລ້ວຄ່ອຍໄປ ແລ້ວຄ່ອຍບໍ່ລົງ ຂ້ອຍຊິຢູ່ເທິງເກັບກຸ້ງ. ບັດປັ່ນແລ້ວເຈົ້າປັ່ນຂ້ອຍນຳ. <laughs> ເອົາ ຂ້ອຍໄປສົ່ງທີ່ເຈົ້າ ຂ້ອຍພາໄປ. ອ້າວ ໂອ້ ລົດລົ້ມແລ້ວທາງນັ້ນ ມັນຂີ້ຝຸ່ນນະທາງນີ້ ເບິ່ງເດ້ທຸກຄົນ ທາງນີ້ ເພາະວ່າລົດເຂົາທ່ຽວຫຼາຍ ເຂົາແກ່ມັນແກ່ຫຍັງເດ້ ມັນເປັນຝຸ່ນ ລົດຢຽບຫຼາຍ ຝົນບໍ່ຕົກນະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ມືດໆ ຄືຝົນຈະຕົກ ເບິ່ງຜູ້ເດີ ຫົວຜູ້ ຜູ້ ລົມມາເລີຍເມື່ອກີ້ນີ້ ລົມມາຄືຝົນຈະຕົກ ບໍ່ຕົກຊ້ຳ. ວ່າຈະຊວນຜູ້ສາວໄປຊ້ອນກຸ້ງວ່າ ໃຫ້ເປາະເນາະ.
ເອີ ດັງ
ໄປນະ ໃຫ້ເຍຍບ້ານນະແສງເດີ.
ດັງໃນກຶມຕົວເອ ກຶມຕົວຕະເດີດັງ.
ໂອ້ຍ ເຕີຕະດັງ
ຕະດັງບໍ່ເອປອ ຄັນວ່າໄມ້ເປາະບໍ່ໜັກຄືກັນ
ໜັກຄືໄດ້.
ໂອ້
ວ້າວ ຄືຕະມັນເຕີ 50 ມາ 25 ໂລ.